น่ารักมากๆเลยค่ะน้องๆกับของชิ้นนี้นะคะ เป็นมงกุฎหัวกะโหลกสีชมพูดำ Blackpink in Area หรือเปล่าไม่รู้ แต่แจกตั้ง หกพัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน ซึ่งแบบแบบนี้นะคะน้องๆแจกมาหลายชิ้นแล้วมากๆ น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วใช่ไหม ซึ่ง quest นะคะน้องๆจะต้อง rebirth ทั้งหมด สามสิบ ครั้ง oh my god มากเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่เล่นแบบนี้ไปไกลๆแล้วก็ rebirth ได้นะคะน้องๆ ซึ่งแป้งเคยทดลองการ rebirth ให้น้องๆแล้วการ rebirth ของเขาคือ เมื่อเราเงินถึงก็ rebirth ได้เลยค่ะทุกคน การฟาร์มเนี่ยหากน้องคนไหนที่ยังไม่เคยฟาร์มเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะ ปุ่ม rebirth อยู่ตรงนี้เด้อ ซึ่งการฟาร์มเนี่ยเราจะต้องไปเก็บอาหารแมวเพื่อให้แมวกิน โอ้โห อาหารแมวที่บ้านยังไม่ให้เลยต้องมาให้อาหารแมวที่ในเกมไงทุกคนอ่ะพอเราเก็บแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็มากดปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย จากนั้นน้องแมวเนี่ยก็จะกินอาหารแมวของเรานะคะ จากนั้นพอน้องแมวกินเราก็จะได้เงินมาค่ะ ซึ่งมันจะมีปุ่มตรงนี้เยอะแยะมากมายนะน้องๆก็กดไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อาหารของเรามีมูลค่าแพงมากขึ้น เงินเราก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งต้องใช้การ rebirth นะคะทั้งหมด สามสิบ ครั้งก็หาเงินมา rebirth กันเด้อ พี่แป้งลงคลิปเยอะมากๆนะคะ วันนี้อย่าลืมมาดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย